นี่คือการจำลองเหตุการณ์ไฟไหม้ เราจะมาทดสอบว่าฉนวน PU FOAM ของ PM1 PU FOAM ที่มีส่วนผสมสารลามไฟ ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้จริงๆเนี่ยไฟติดแต่จะสามารถดับได้เอง โดยการทดสอบเอาน้ำมันเบนซินราดลงที่เนื้อ FOAM แล้วทำการจุด จะเห็นได้ว่า ไฟที่ลุกติดเนี่ยจะติดตรงบริเวณของผิวน้ำมันเบนซินที่เกิดขึ้นแต่เนื้อ FOAM เนี่ย จะยังคงไหม้เฉพาะบริเวณผิวที่น้ำมันเคลือบอยู่เท่านั้น และเมื่อน้ำมันเบนซินหมดไฟก็จะดับได้เอง นี่คือการการันตี ของการทดสอบว่า FOAM ที่มีสารลามไฟเป็นอย่างไร ครับ จบการทดสอบ
FOAM ยังคงอยู่สภาพเดิม
ครับ